กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กันในช่องคามุย Channel นะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม AlienHunter กันนะ ของค่ายสเปซนะครับ กับทุน หนึ่งร้อย point กันอีกแล้วนะครับแหมสามวันนี้นี่เราเล่นตั้งแต่ต้นเดือนมาเนี่ยเราเล่นทุน หนึ่งร้อย point มาเนี่ย เรายังไม่สำเร็จสักครั้งเลยนะครับ วันนี้วันที่สามแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสำเร็จหรือเปล่านะ ตั้งแต่เดือนนี้นะครับ เรายังไม่มีได้เลยเนี่ยสามวันเนี้ย ไปนะครับ เราก็เล่นกันเหมือนเดิมนะครับ ทุนหนึ่งร้อย point กับ bet หนึ่ง point กันนะครับ เรามาเอาคืนกันนะครับ แต่จะโดนหรือเปล่า ตั้งใจจะมาเอาคืนนะครับวันนี้ บอสตัวแรกของเราก็ไม่ได้ไปแล้วนะครับผมโดนแย่งไปนะครับ แล้วตัวนี้ล่ะ เราจะได้ไหมครับ อือหือเอามาครับผมแปดสิบ point โอ้โห น้อยจัดจะหลักร้อยให้หน่อยก็ไม่ได้นะครับ อันนี้เราก็ใส่กันไปต่อนะครับ ตัวเล็กตัวเล็กมาอยู่ครับ โยกไปเก็บทุนนะในวิธีการโยกไปเก็บทุนนะครับ เมื่อเราอัดบอสนะแล้วเรามันยังไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องรีบโยกไปแล้วรีบโยกกลับนะครับ เดี๋ยวคนอื่นลอยไปกินนะครับ ของใครวะเนี่ยของเรา โอ้โหไม่ใช่ของเรานะครับ ไม่เป็นไรโอ้โหมันได้สี่สิบแปดบาท สี่สิบแปด point นะครับ แล้วมาอย่างยากเลย และสำหรับใครนะครับที่อยากเข้าร่วมหมู่บ้านโคนะฮะของเรานะครับ ก็อย่าลืมดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับ วันนี้เราก็ได้ตัวนี้มานะครับผม เราซัดกันไปเลยละกันเนาะ เราตรงไหนดีวะ อืม ตรงนี้ละกันครับ หือวนนานจัด เบ็ดน้อยวนโคตรนาน ได้มาหกสิบ point ครับ อ่ะ วิศวกรรม วิศวกรไททันนะครับ มาอีกแล้ว รู้สึกว่าหน้าเนี้ยบอสจะมาบ่อยนะครับผม นี่เราก็อัดอยู่ที่บอสนะครับ มีอยู่ไม่เท่าไหร่เองด้วย สงสัยจะโดนนะครับวันนี้ เรียบร้อยครับ ไม่ได้แดกอีกแล้วครับผมบอส กะมาเพื่อเอาคืนนะครับ โดนเอาคืนกลับอีกแล้วครับผม แหม น่าเสียดายครับผม วันนี้ก็โดนกันไปอีกแล้วนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์แล้วกันนะ คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม ไม่มีเจตนาที่จะชักชวนแดงขึ้นและสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดี
ควันจากบุหรี่ที่คุณสูบมันลอยมาเข้าจมูกผมเป็น second hand smoking คุณเป็น
ครับผม
smoker นี่นา สโมสรพนักงานสูบยา ผมก็แค่คนธรรมดาที่เดินเข้ามาในพื้นที่ที่เขาห้ามสูบบุหรี่และคุณก็เดินเข้ามาเพื่อหยิบบุหรี่และจุดสูบ